เข้าสวนกันค่ะ เข้าสวน เข้าสวนมาเบิงฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ ต้นมักซิดา มันโคนหมดแล้วเนี่ย เอาดึงกลับขึ้นมา บาด มันดินหลมโพดนะฝนตกแห้ง พอหอแล้ว อันนี้ก็พ่อเก็บแล้วค่ะ มือเดียวอีกต่างหาก เดี๋ยวเด้อ พ่อเก็บแล้ว พ่อเก็บแล้วบักซีดา หาหมองตั้งกล้องก่อน ชมสวนค่ะ ชมสวน สวนจื้นจื้นสวนจื้นจื้น อันนี้ก็เป็นบักซีดา อ๋อ พุทรานม โอ้บักซีดาพะนะ โอ้ยข่อยกระบ้าเนาะ อันนี้พุทรานมเด้อค่ะ เอามาปลูกไว้กลายเป็นพุทจากพุทรานม นมหยังล่ะ กลายเป็นหมักเล็บแมว <laughs> สื่อพันธุ์มาหน่วยใหญ่ใหญ่ติดต้นมาที่แรกนะบัดเจ้าของมาปลูกไปซ้ำเนี่ย <laughs> แม่นหมดนี่ กลายเป็นบักพุทราสามรสไปเลยอ่าคือกันล่มเพราะว่าฝนตกแล้วมันนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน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 ดินหลมไหมค่ะ น้ำมันระบายลงสาบ่ทันโอ้ยเดี๋ยวตนเจ้าของเดี๋ยวตนบักซีดาเด้ ใส่ความสามารถพิเศษสูงได้นี่ มือเดียวแกะได้ มีความสามารถสูงแววแววนี่มันพันธุ์อะไร จิมจู สวยงามตามท้องเรื่อง หมักสีดา ไหนมีอีกไหมมีอีกลูกหนึ่ง มันหล่มเดี๋ยวต้องมาเก็บแล้ว เอ้าหล่นซะแล้ว โอ้ โอ้หาหมองตั้งกล้อง อุ้ย เจอเห็ดหูหนูด้วย ได้กินเห็ดหูหนูด้วย อย่าล่มเด้ออ่าบอกว่าอย่าล่มอ่าอ่าเอ้าไม่ข่อยสิแกะบักซีดาเจ้าตั้งให้มันอยู่แหม่ เอ๊ะโอ้ย ว้าย เอ้า เอาลงในกระถางก็ได้วะ ธรรมชาติแห้งพี่น้องเอ้ยธรรมชาติธรรมชาติอีหลี ว้าว <laughs> ได้แล้วโอ้ยนะโมพุทธายะ นี่มันเห็ดผู้เดียวมันก็สิลำบากปานนี้เถอะ เนี่ยได้บักสีดา ไว้นอสู